สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะ อยู่กับผม kimojung นะฮะ วันนี้อยู่กับการตีปราสาทวันอังคารวันไอรีนนะฮะ ก็ทีมที่ใช้นะฮะ เราก็จะมีวิกตอเรียเป็นตัวแก้นะ
Don't hesitate, kiddo.
ครับ เอสเพิ่ม damage ตามเคยครับ เช่นเดียวกับไอรีนนะฮะ damage หลังใช้จูฟี่ครับ แล้วก็ลีน่าเป็นตัว buff damage กับลดโจมนะฮะ
For the Seven Knights.
ก็ รอบแรกลงไปแล้วแหละ แต่ว่าโทรศัพท์เข้าเละเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเผลอๆนี่ตั้งใจตีจะเละกว่าเดิมหรือเปล่านะ แล้ว skill ที่ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ดูตามได้เลยนะครับ นี่คือ skill ที่ใช้นะ หัวโจมนะฮะ ส่วนตัวที่ยืมเนี่ย จริงๆอยากได้เป็นตัวแก้สถานะนะ ตัวที่ยืมเพื่อเวลาอ๋อวิกตอเรียตายสอง turn สุดท้าย เราจะได้มีตัวมาแก้สถานะสอง turn สุดท้ายคืออะไร คือ turn ประมาณ turn หก turn เจ็ด turn แปดนะฮะ เพราะวิกตอเรียมัน buff แค่หก turn เท่านั้นนะ อืม รู้สึกจะไม่มีตัวแก้ให้ผมยืมนะเนี่ย ตัวแก้ในที่นี้คือเอ่อลูซี่นะฮะ ดังนั้นเราจะเล่นทีม step หก turn นะฮะ เราก็เน้นตีแรงๆมาแล้วกันนะครับ เพราะเพื่อนๆหลายคนก็คงไม่มีตัวเลือกในการยืมเพื่อนมากนักนะฮะ อืม เอาเป็นสายโจมนะฮะ กี่พลังก็ได้นะครับ เพราะว่าพอตายแล้วมันจะมี undead ก็เอาออกมา turn ท้ายๆนะฮะ จะได้ตีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยครับ โอเค ไปลุยกันจ้ะ เดี๋ยวแรกก็ตีๆไปนะฮะ wave สองนั่งรอเลยฮะ เอ๊ะกระตุกกระตุกนะ BlueStacks วันนี้ ให้มันออก skill มาครับ โอเคฮะ wave เราจะไม่กด skill เพิ่มนะ wave สามเราจะได้แบบเปิดก่อนนะฮะ การโดน skill ชานเซลเลอร์ยกดาบนะฮะ มันจะลดโจมตีทีมเราทั้งทีมเลยนะฮะสอง turn นะ damage จะหายเยอะนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวทำการ buff ให้เรียบร้อยแล้วกันนะฮะ เล่นแบบชิวๆนะ ขอสักล้านกว่าๆแล้วกัน รอบแรกมันล้านสองฮะ ลองหักลบเอานะฮะ สองล้านน่าจะเหนื่อยหน่อยต้องโปรโปรนิดนึงนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มัน เนี่ยบอสมันไม่โต้เลยอ่ะ บอสมันขี้เกียจนะฮะ คะแนนก็จะต่ำลงไปนะฮะ เนี่ยเจ๊ขยันยิงมากเจ๊จูฟี่นะ เมื่อรอบแรกมันประมาณล้านสองกว่านะครับปัดเป็นล้านสามแล้วกันนะฮะ เราควรจะจบสักสองล้านห้านะตอนคะแนนดิบนะฮะไม่รวมโบนัสนะฮะ ให้มันได้สักล้านห้าแล้วกันนะฮะรวมแลบนะฮะ ลองดูแล้วกันนะ โชว์มาครับไม่ช็อตแน่นอนฮะ จริงถ้าตัวยืมได้เป็นลูซี่นี่คะแนนจะดีกว่านี้แน่นอนนะ เพราะว่าท้ายเกมมันยังแก้ช็อตได้นะอันนี้คือข้อดีคือได้ damage หนักต้นเกมนะฮะแต่พอท้ายเกมเราจะไม่มีตัวแก้ช็อตแล้วต้องมาวัดดวงเอานะฮะ ยิงก่อนนะจับนั่งครับ buff ลีน่าหมดนะฮะ buff ลีน่าไปด้วยเลยฮะ ตอนนี้เรามาได้ราวๆสี่ห้าแสนแล้วนะครับ อืมจูฟี่นี่ buff หมดไวแท้ ออก speed รัวๆ turn มันวิ่งไวด้วยฮะเดี๋ยวนี้ฮะ buff แม่งหลุดไวมาก ฮิวเท่าที่จำเป็นนะฮะฮิวมันจะทำให้ turn มันไปไวนะ น่าจะได้ประมาณแปดแสนแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ turn ห้าแล้วครับ ไหว้เจ้าครับ กลัวมันช็อตฮะ เพราะอย่าง buff ของวิกตอเรียกับพริบแล้ว อันเนี้ยฮะ มีโอกาสจะโดนช็อตแล้วนะฮะ ใกล้แล้วนะฮะ ฮิวก่อนฮะ ว่างฮะ อย่างนี้นั่งก่อนนะ ไม่ต้องฮิวฮะ นั่งเสร็จยิงอีกทีแล้วค่อยกลับมาฮิวก็ได้นะฮะ ฮิวเลยดีกว่า เพิ่งเห็นเลือดลีน่า แล้วจิ้มลีน่าคิป้าบ โอ้โห ลีน่าล่วง ฟาดงานเข้าฮะ เอาคีย์พลังออกมา ถ่วง turn ก่อน
This is how you meet your end.
อืม ดีฮะ ยังไม่ช็อตฮะ จริง buff มันหมดไปแล้วฮะ อ่า เราได้ประมาณล้านหนึ่งแล้วนะฮะ ยังไม่รวมโบนะ ขอให้มันจบสักสองล้านห้าเนี่ย ถือว่าน่าพอใจนะ ซูเปอร์ใส่ยาแล้วจ้า turn แปดแล้วจ้า งานแล้วจ้า โอ้โห ยาวเป็นแถบ ล่วงเป็นแถบ นั่นแหละฮะ ท่านผู้ชม โอ้โห อีกสามหมื่นกว่าจะไม่ให้เลยเหรอ โอ้โห อย่าบอกมันช็อตกี่พลัง นั้นไง ตัวทำ damage ตัวสุดท้ายผม โดนช็อตไปแล้วฮะ ไม่ถึงจริงแล้ว ขาดหน่อย โอเค ลุกมาแล้ว ขออีกหน่อยนึง ขาดหมื่นห้าครับ
This is how you meet your end.
โอเค โอซาเคฮะ น่าจะได้เป้าพอดี เชื่อสิบเอ็ด turn นะ ยืนได้นานกว่าปกติ เปล่ากีพลังมันยืนนะฮะ ก็ได้ล้านสองนะฮะ ก็รวมเอฟเฟกต์อีกสามแสนเจ็ดดังนั้นรอบนี้เราจะได้ประมาณล้านหกนะครับ ก็โอเคนะ ขาดอีกนิดหน่อยนะฮะ โมทีมอีกสักนิดก็น่าจะได้สักสองล้าน เอาประตูฟรีอีกหนึ่งได้นะฮะ ก็ลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ชอบถูกใจกดไลค์กด subscribe ได้นะครับ หรือใครมีเทคนิคเด็ดๆนะฮะ แชร์กันใต้คลิปได้นะ เพื่อนๆจะได้มาอ่านกันได้นะครับ ใครตอบก็ได้นะฮะ อ่า ขอแบบมีข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ